สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ วันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา อันนี้คือ กล้วยไม้ดินอีกชนิดหนึ่งครับ ชื่อก็คือนางอั้วน้อย แต่ว่าบางคนเขาก็เรียกว่านข้าวเหนียว หรือว่าเอื้องข้าวตอก จะมีหัวอยู่ใต้ดิน ถึงหน้าแล้งก็จะโทรม พอถึงหน้าฝนก็จะงอกงามขึ้นมาใหม่ ถ้าโดยธรรมชาตินี้ปีหนึ่งก็จะออกดอกหนึ่งครั้ง ลักษณะก็จะมีใบปกห่มคลุมดิน ก็มาพบมาเจอก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านได้ดูได้ชมกันครับ กล้วยไม้ดิน นางอั้วน้อย หรือว่าว่านข้าวเหนียว หรือบางคนเขาเรียกเอื้องข้าวตอก ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ